สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมนะครับมาที่ท้องนา หมู่ที่ 9 ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่ท่านกำลังเห็นบินร่อนลงนะครับ ก็คือฝูงของนกปากห่างจำนวนมากนะครับที่อพยพนะครับเข้ามาในพื้นที่ตำบลไผ่แห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาช่วยกำจัดหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศัตรูสำคัญนะครับที่กำจัดต้นข้าวของเกษตรกรนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูทำนาปรังของเกษตรกรในพื้นที่นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับ ซึ่งทางชลประทานเองนะครับ ก็ได้นะครับส่งน้ำปล่อยน้ำนะครับจากอ่างเก็บน้ำบ้านผือนะครับลงมาตามคลอง เพื่อแยกไปตามสายต่างๆ ให้เกษตรกรได้นะครับทำนานะครับทำการเกษตร บางคนก็ทำนาปรังบางคนก็ปลูกพืชปลูกผักอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ โดยมีน้ำเป็นปัจจัยหลักสำคัญนะครับในการที่จะ ปลูกพืชนะครับต่างๆนะครับเพื่อเสริมรายได้นะครับให้กับครอบครัวและก็เกษตรกรเองครับ นกปากห่างเหล่านี้นะครับเมื่อน้ำออกมาแล้วนะครับไหลเข้ามาสู่ท้องนา นะครับ ก็จะ ไปพบเห็นเรื่องหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งหอยเชอรี่ในปกตินะอยู่ในพื้นดินแง่งๆเนี่ยเขาก็จะไปไหนไม่ได้หรอกครับนะจะฝังตัวฟักตัวอยู่ แต่เมื่อถูกน้ำนะครับ หอยเชอรี่ก็จะเริ่มออกทำมาหากินกันละครับนะหากินด้วยแพร่พันธุ์ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับในระบบนิเวศนะครับ จะบอกหอยเชอรี่ไม่ดีเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่นะครับในระบบนิเวศนั้นจะประกอบไปด้วยผู้ผลิตผู้บริโภคและก็ผู้ย่อยสลาย นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับใน วัฏจักรชีวิตโดยเฉพาะโซ่อาหารเนี่ยนะครับนกปากห่างเนี่ย ถือว่าเป็นเพื่อนมิตรไมตรีที่ดีเลยนะครับกับเกษตรกร เพราะนั้นเกษตรกรเห็นก็อย่าเพิ่งไปไล่ไปอะไรเขานะครับทำความเข้าใจเขาคือนักกำจัดนะครับหอยเชอรี่ที่ดีที่สุดนะครับนะ ก็จะบินลงพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับถ้าเขาเห็นคนไปไล่เกิดอันตรายเขาก็ไม่กล้าลงมานะครับนะตอนนี้เราไปดูหอยเชอรี่กันบ้างนะครับ เมื่อถูกน้ำจะเป็นยังไงนี่ไงเลยครับน้ำชื้นๆมาหอยเชอรี่ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับคลานออกมาแล้วนะครับ เดินไปก็ กัดกินต้นข้าวที่เป็นต้นเล็กๆนะครับนะก็ทำให้ต้นข้าวเกิดการเสียหายนั่นเอง เกษตรกรเราเนี่ยครับถ้ากำจัดหอยเชอรี่มีปริมาณมากก็ต้องใช้สารเคมี ซึ่งก็มีอันตรายกระทบนะครับกันไปหมดนะครับนะสารเคมีนี่เกิดการตกค้างนะครับ ก็ทำให้ เกิดอันตรายกับเกษตรกรได้เป็นแผลที่เท้าที่มือลงไปก็ลำบากนะครับนะในที่สุดก็จะไปโทษผีปอบผีแม่ไม้โทษฉี่นงฉี่หนูไปนู่น นะครับเราลืมที่จะมาดูว่าเรามีวิธีการในการทำนากันอย่างไรนะครับน้ำมาเนี่ยนะครับนะเต็มหอยเชอรี่ก็ออก นะครับนะนี่ก็คือไม่ใช่เฉพาะนกปากห่างนะครับนกกระยางนกเอี้ยงเหล่านี้ก็เป็น สิ่งมีชีวิตที่ช่วยกำจัด ในระบบนิเวศในโซ่อาหารเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหอยเชอรี่เนี่ยนะครับเมื่อถูกน้ำเนี่ยก็จะออกหากินอย่างนี้ นะครับโดยเฉพาะต้นข้าวต้นอ่อนๆเนี่ยนะครับนะอาหารนั้นโอชะของเขาเลยแหละครับเนี่ยนะครับนะไม่ใช่เดินช้านะครับนะกระดองปากตรงที่เป็น ปากหอยเนี่ยคมมากนะครับนะเพราะฉะนั้นว่าน้ำออกมาเนี่ยหอยเชอรี่ก็ออกเยอะนะครับขณะที่นกกระยางเองก็ถือว่าเป็นนักล่านะครับเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับนะก็ถือว่า มีส่วนนะครับในการที่จะช่วยลดปริมาณของประชากรหอยเชอรี่ลงนั่นเองนะครับ ปากห่างเองก็คงไม่ได้กำจัดเป็นเฉพาะเชอรี่นะครับเจอแมลงเจอสัตว์อื่นๆก็คงจะกินไปหมดนะครับนะ มูลต่างๆก็ได้ถ่ายลงเพื่อเป็นแร่ธาตุของต้นข้าวต่อไปเกิดการหมุนเวียนนะครับพลังงานกันเช่นนี้นะครับในระบบอนุเวศนะครับในนาข้าวนะครับโอ้ดูแล้วก็สร้างความบันเทิงใจนะครับผู้พบเห็นอย่างมากนะครับช่วยกันรักนะครับนกปากห่างเพื่อที่เราจะลดการใช้สารเคมีกันนะครับวันนี้รายการคนส่องไพรกับผมพีระชัยวงศ์เลิศนะครับพบนำเสนอเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ